สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องลุงพงษ์พากิน Channel ครับเช้านี้เราก็ยังอยู่ด้วยกัน กับลูกเป็ดกาบๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับที่ ได้ลืมตาดูโลกนี้ในช่วงของ ตอนนี้ก็เข้าวันที่สามแล้วนะครับเนี่ยก็ ตัวโตแข็งแรงนะครับ ก็เป็นอาหารที่ทุกท่านโปรดปรานนะครับ นะครับอาหารที่ให้ไปก็จะเป็นพวก รำนะครับแล้วก็ปลายข้าว แล้วก็ หัวอาหารหมูเล็กนะครับหรือเราอาจจะ ให้หัวอาหาร หมูเนื้อก็ได้นะครับ นี่ครับกินกันยกใหญ่เลย นะครับ นี่ก็เพาะเองทั้งหมดนะครับ สำหรับการที่เราจะ เพาะเป็ดให้ลูกเป็ดได้เยอะ นะครับก็คือ เราต้อง จัดสถานที่ให้เขาได้ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบว่าเราจะเพาะตรงไหนนะครับเขาจะมีวิธีเลือกเอง แล้วก็ที่สังเกตนะครับ เขาก็จะชอบในที่มี พื้นที่นะครับ โล่งนะครับโล่งโปร่ง นะครับไม่ถึงกับมืดมากนะครับอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ผมก็จะเอารางยางรถยนต์นะครับเอาไปวางเอาฟางไว้ไว้นะครับ เขาจะขึ้นไปไข่เองนะครับ พอ ไข่เองเสร็จนะครับเขาก็เมื่อ ใกล้เขาจะ ฟักนะครับในการที่ เขาจะเอาปากเนี่ยครับไป จัดไข่นะครับแล้วก็เพื่อปรับอุณหภูมิให้ได้รับอุณหภูมิให้เท่ากันทุกด้านของไข่นะครับแล้วก็สลัดขนอ่อนนะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิ นะครับเป็นตู้อบแบบธรรมชาตินั่นเองนะครับ ถ้าเป็ดสลัดขน เยอะๆนะครับพื้นที่แห้งอย่าให้โดนน้ำนะครับ เป็ดก็จะฟักออกมาได้เยอะ ขนาดนี้นะครับนี่แม่หนึ่งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตก็ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียว นะครับ เมื่อเราฟักเป็ดได้เยอะนะครับนั่นก็หมายถึงว่า เราจะมีอาหาร ไว้กินนะครับ เราเป็ด เป็ดเราเนี่ยก็จะ เอาไว้ทั้ง เป็นเป็ดเนื้อแล้วก็เป็น กินไข่นะครับ ไว้ในบ้าน ถ้าเรา เหลือนะครับ ถ้าเราเหลือ นะครับ ก็ แบ่งปันกับเพื่อนบ้านหรือว่าขายนะครับ ก็ยังได้นะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ตกโลละแปดสิบบาท นะครับ แต่ถ้าเรา ไปซื้อไปหานะครับ ในช่วงนี้ก็ ก็ค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะครับ แต่ทางช่องก็ช่องของลุงพงษ์พากิน Channel เนี่ยก็ยังขายเท่าเดิมนะครับ โลละแปดสิบบาท ไม่ไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์เป็ดนะครับ พ่อพันธุ์เป็ดแม่เป็ดเนี่ยก็ขายเท่าเดิมนะครับ เราก็เพราะว่าอย่างอาหารนะหัวอาหารเราตั้งแต่ ไปจนถึงขายได้เนี่ย สามเดือนนะครับ เราก็ตก หัวละ มื้อละไม่ไม่เกิน สองบาทนะครับ เอาเป็นเป็นวันละนะครับ วันละ วันละไม่เกินสองบาทนะครับ เราเลี้ยงจากเนี่ย ช่วงอนุบาลเนี่ยไปจนถึง เป็ดขายได้กินได้เนี่ยประมาณสามเดือนนะครับ ก็ ตกไม่เกินสองบาทนะครับ แล้วก็ส่วนเป็ดที่ตลาดต้องการที่สุดในการช่วง สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยคนอ่อนจะไม่มีนะโอ้ชอบมากนะครับ เวลาคนทำเป็ดทำอะไรนะก็จะชอบเลย นะครับ เลี้ยงแบบนี้เป็ดจะเนื้อนุ่มนะครับ ครับไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับ ก็หลากหลายเมนูนะครับที่ชื่นชอบโดยเฉพาะ ท่านที่ชื่นชอบในรสชาติของเป็ดนะครับ เราก็ไปปรับเอาโดยเฉพาะลาบเป็ดหนังกรอบอะไรพวกนี้นะข้าวหน้าเป็ด เป็ดพะโล้อะไรเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ตามที่เราชื่นชอบ นะครับและนี่ก็เป็นการสร้าง อาหารนะครับ แล้วก็วิธีการเลี้ยงเป็ด นะครับ ให้เรามีอาหารกินตลอดปีว่าทำยังไงเป็ด ถึงจะ ลูกดกนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ฝากช่องลุงพงษ์พากิน Channel ด้วยนะครับ ก็นำมาฝากว่า จะทำยังไงให้มีเป็ดกินตลอดปีนะครับ